สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีซึ่งช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่อยู่ติดกับถนนสุรวงศ์ซึ่งตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จแล้วนะ และก็มีการทดสอบในส่วนของระบบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าบางมุมนี้ก็สวยงามนึกว่าต่างประเทศเลยนะ ส่วนจะมีความสวยงามขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนสีลม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนสีลมกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีก็จะอยู่ที่บริเวณนี้นี่แหละครับ ตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้นะ ตั้งแต่ด้านบนครับรอยต่อถนนสุรวงศ์ลงมาถึงด้านล่างที่เป็นรอยต่อกับถนนสาทรเหนือสำหรับสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ถนนสุรวงศ์มาถึงถนนสาทรเหนือก็จะมีระยะทางอยู่ที่ 800 เมตร ซึ่งช่วงที่ผมจะมาเน้นในวันนี้จะเป็นช่วงที่อยู่ติดกับถนนสุรวงศ์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย1ครับ ด้านหน้าที่อยู่บริเวณกลางถนนจุดนั้นเองก็จะเป็นในส่วนของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีซึ่งผมเองจะเดินขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับเพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน และนอกจากคลองช่องนนทรีในจุดนี้จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่แล้วนะครับบริเวณทางเท้าริมถนนนราธิวาสในจุดนี้ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นกันเรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็น่าเดินมากเลยครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปที่นี่ คนงานในจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ บางท่านก็อยู่ระหว่างการทาสี บางท่านก็อยู่ระหว่างการนำอิฐมากั้นกำแพงบริเวณด้านหน้าจุดนี้นี่แหละครับ ด้านหน้าจุดนี้ถ้าตรงขึ้นไปก็จะเป็นถนนสุรวงศ์ ในส่วนของสวนสาธารณะในจุดนี้ทางเดินก็จะมีการไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนสะพานลอยเลยครับสำหรับสะพานลอยในจุดนี้ก็สามารถใช้เป็นสะพานลอยที่เดินข้ามถนนก็ได้นะ จะใช้เป็นสะพานลอยที่เดินมาที่สวนสาธารณะในจุดนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าตอนที่ผมมาถ่ายคลิปในตอนนี้ก็ยังมีการปิดเอาไว้นะ ไม่สามารถลงไปที่ด้านล่างได้ครับ แต่ว่าก็จะเห็นถึงความสวยงามของตัวโครงการได้อย่างชัดเจนเลยนะ ครั้งเดียวที่ผมมีโอกาสมายืนถ่ายคลิปที่จุดนี้จะมีคนงานอยู่ด้านล่างค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ต้นไม้ก็เริ่มมีการนำมาปลูกบ้างนะในครั้งก่อน แต่มาครั้งนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการนำต้นไม้มาลงในจุดนี้ การทาสีบริเวณพื้นด้านล่าง รวมไปถึงการนำก้อนหินมาตกแต่งบริเวณตามพื้นในจุดนี้ และก็มีการทดสอบในส่วนของระบบไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังนึกไม่ออกว่าพื้นที่ในจุดนี้แต่เดิมมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมมีภาพในอดีตของจุดนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ยังไงรอชมนะครับ ช่วงท้ายคลิปผมจะนำให้ทุกท่านได้ชมกัน จากจุดนี้ทุกท่านสังเกตเสาไฟบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ เสาต้นสีดำ ตอนนี้ก็จะมีการทดสอบในส่วนของระบบไฟอยู่ครับ สำหรับสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแห่งนี้แต่เดิมก็จะมีทั้งหมด 5 ช่วง ระยะทางอยู่ที่ 4.5 กิโลเมตร แต่ว่าช่วงที่ 4 และช่วงที่ 5 ก็มีการตัดออกไปนะครับทำให้ระยะทางจาก 4.5 กิโลเมตรจะเหลือเพียงแค่ 2.6 กิโลเมตรครับ ข้อมูลจากทางข่าวสดออนไลน์นะครับ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีว่า เนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอ จึงดำเนินการโครงการดังกล่าวเท่าที่จำเป็นเท่านั้น จากเดิมนะครับโครงการจะใช้งบประมาณอยู่ที่ 980 ล้านบาท จึงตัดให้เหลือ 520 ล้านบาท และลดระยะทางจาก 4.5 กิโลเมตร เหลือ 2.6 กิโลเมตร ส่งผลให้โครงการดังกล่าวเหลือแค่ 3 ช่วงดังนี้ครับ ช่วงที่ 1 ช่วงจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7 ระยะทางจะอยู่ที่ 200 เมตร ช่วงนี้เปิดให้บริการไปแล้วนะครับ ซึ่งมีค่าก่อสร้างอยู่ที่ 77 ล้านบาทครับ ช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงจากถนนสุรวงศ์ถึงถนนสาทรก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้นะครับ ระยะทางจะอยู่ที่ 800 เมตร ค่าก่อสร้างก็จะอยู่ที่ 79 ล้านบาท ช่วงที่ 3 ช่วงจากซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7 ถึงถนนจันทร์ ช่วงนี้จะมีระยะทางอยู่ที่ 1,600 เมตร ค่าก่อสร้างก็จะอยู่ที่ 360 ล้านบาท ทุกท่านดูภาพด้านหน้าจุดนี้ไว้นะครับ แต่เดิมพื้นที่จุดนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของ 2 ช่วงที่มีการตัดออกไปนะครับ ก็คือช่วงจากถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษกระยะทางอยู่ที่ 1 กิโลเมตร ค่าก่อสร้างช่วงนี้จะอยู่ที่ 250 ล้านบาท และช่วงจากถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระราม 3 ช่วงนี้นะครับจะมีระยะทางอยู่ที่ 900 เมตร ค่าก่อสร้างก็จะอยู่ที่ 200 ล้านบาทครับสำหรับโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแห่งนี้ก็ดำเนินการตั้งแต่ในสมัยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ให้ดำเนินโครงการระยะทางอยู่ที่ 4.5 กิโลเมตรงบประมาณจะอยู่ที่ 980 ล้านบาท โดยรูปแบบของโครงการนะครับเป็นการปรับภูมิทัศน์สองฝั่งข้างคลองช่องนนทรีด้วยการสร้างทางเดินวิ่งออกกำลังกาย มีจุดนั่งพักผ่อน มีกล้อง CCTV ไฟส่องสว่าง ต้นไม้ยืนต้น และไม้ประดับเพื่อความร่มรื่น ขณะเดียวกันก็มีการปรับปรุงคุณภาพน้ำในคลอง โดยการให้สถานีสูบน้ำสาทรและสถานีสูบน้ำช่องนนทรีถ่ายเทน้ำในคลองดังกล่าว ซึ่งโครงการเองก็ถูกวิจารณ์ว่าใช้งบประมาณสูง และมีการทำประชาพิจารณ์กับประชาชนที่เกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะน้อยครับ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทางที่จะตรงไปที่สถานีช่องนนทรีต้นไม้ในจุดนี้ต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะเป็นของเดิมนะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็กก็จะเป็นของใหม่ที่เขานำมาลงไว้ครับ ซึ่งแต่เดิมพื้นที่จุดนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนี้ก็ติดตามกันไปครับ ถ้าเปิดให้บริการเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโครงการนี้รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับสำหรับทุกท่านที่เห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้า อยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวผมไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ